อ่าเริ่มต้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Messenger เลยเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเลือกห้องแชทที่เราต้องการจะซ่อนนั่นเอง หลังจากที่เราเลือกห้องแชทที่เราจะซ่อนแล้วเนาะ ให้เรากดค้างไว้เลยทุกคน กดค้างห้องแชทที่เราต้องการจะซ่อนเนาะ พอมันขึ้นมาสู่หน้านี้แล้วเนาะทุกคน ให้ทุกคนกดเข้าบอนจำกัดนี่เนาะทุกคนเห็นบ่จำกัด อ่า ตอนนี้แชทที่เราต้องการจะซ่อนมันก็จะหายไปแล้วเนาะ เวลาที่เขาเจ้าแชทมาข้อความที่เขาเจ้าแชทมามันก็จะบ่เด้งเนาะทุกคน ห้องแชทที่เราแชทไว้เมื่อกี้มันก็จะถูกซ่อนไว้แล้วเนาะ บาดนี้สมมุติว่าเราอยากเบิ่งห้องแชทที่เราซ่อนไว้เมื่อกี้เนาะ อยากเบิ่งข้อความที่เขาเจ้าแชทมานะ ให้เรามากดเข้าบอนขีดสามขีดเห็นบ่ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนมากดเข้าบอนฟันเฟืองการตั้งค่าเนาะทุกคน หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาเลย ให้เรามากดเข้าบอนความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยเนาะทุกคน กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนาะให้ทุกคนมากดเข้าบอนบัญชีที่ถูกจำกัดเนาะทุกคน เห็นบ่กดเข้าไปเลย มันก็จะเห็นห้องแชทที่เราจำกัดไว้เมื่อกี้ หรือว่าห้องแชทที่เราซ่อนไว้เมื่อกี้นั่นเอง ให้เรากดเข้าไปเลย ตอนนี้ก็คือเราจะสามารถเบิ่งได้เท่านั้นเนาะทุกคน เราจะบ่สามารถตอบเขาเจ้าได้เทื่อ สมมุติว่าเราอยากตอบเนาะทุกคน เราต้องได้เลิกจำกัดก่อนเนาะทุกคน อ่า พอกดเลิกจำกัดแล้วเนาะ ห้องแชทก็จะกลับไปอยู่เป็นปกติเลยนะ เวลาเขาเจ้าแชทมาข้อความก็จะเด้งขึ้นมาตามปกติเลย ส่ำนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะสำหรับการซ่อนข้อความใน Messenger หรือว่าซ่อนห้องแชทใน Messenger นั่นเอง